ไขมันเบาหวานความดัน เป็นสามโรคเรื้อรังที่สามารถนำไปสู่โรคร้ายแรงอย่างเช่นโรคหัวใจวาย โรคอัมพฤกษ์ หรือว่าโรคไตวายได้ จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุข มีงานวิจัยพบว่า สามโรคเรื้อรังไขมันเบาหวานความดัน เป็นกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบการเผาผลาญและระบบไหลเวียนของเลือด ซึ่งมักเกิดร่วมกัน หากไม่ควบคุมอาจนำไปสู่โรคร้ายแรง ไขมันในเลือดสูงเป็นภาวะที่ไขมันชนิดไม่ดี แอล ดี แอล สูงกว่าไขมันชนิดดี เอช ดี แอล ทำให้เสี่ยงต่อการอุดตันของหลอดเลือด อาจเป็นผลจากการทานของทอดของมัน อาหารฟาสต์ฟู้ด ไม่ค่อยออกกำลังกาย โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง หรือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ค่อยดี ผลเกิดจากการรับน้ำตาลและแป้งมากเกินไป ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายร่างกายจึงไม่มีการเผาผลาญ โรคความดันโลหิตสูง เป็นภาวะที่ความดันเกินปกติ เสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดตามมา ผลอาจจะเกิดจากการกินเค็ม อาหารรสจัด อาหารแปรรูป หรือไม่เกิดจากภาวะอ้วน ความเครียด และพักผ่อนน้อย จากที่แอนแนะนำลูกค้ากลุ่มนี้ไป ด้วยการทานอาหารเสริมสามตัวนี้ ลูกค้า feedback กลับมาว่าผลเลือดดีขึ้น อาการดีขึ้น น้ำตาลในเลือดลดลง บางรายหมอสั่งพักยาหรือว่าลดยาลง นับว่าเป็นสัญญาณดีสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ ที่จะมีสุขภาพดีขึ้น หากใครมีคำถามอยากปรึกษาในเรื่องของไขมันความดันเบาหวาน ทักหาแอนได้เลยนะคะ แอนยินดีแนะนำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ